วันนี้เราจะมาลองฝึกคำสั่งหมอบกับน้องบัสนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทวนคำสั่งเดิมก่อนนะคะ hands ทั้งสองข้างนะคะ sit นะคะสองคำสั่งพื้นฐานของเรานะคะ คอยอีกหนึ่งคำสั่ง อันนี้คือตั้งใจที่จะตั้งกล้องถ่ายนะคะ น้องก็เห็นว่าเราตั้งกล้องนะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นฝึกคอยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็รอให้เรียกเป็นคำนะคะ
โอเค
ลองให้จ่าฝูงมาลองฝึกดูนะคะ อาจจะให้ฝึกหมอบแล้วตอนนี้ไม่ยอมนะ เราก็จะกลับมาฝึกคำสั่งเดิมคำสั่งเดิมก่อนนะคะ เราจะต้องอฝึกอย่างสม่ำเสมอนิดนึงนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน ถ้าจะฝึกคำสั่งใหม่นะคะ อันนี้เป็นฟิลนั่ง ก็จะยากนะคะ ถ้าเรานั่งอยู่จะสั่งเขาค่อนข้างยากนะคะ เพราะเขาคิดว่าเราตัวเท่ากันหรือว่าเราอาจจะตัวเล็กกว่า ลองตั้งถ่ายแบบแอบๆดูนะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อ่า นี่ได้แล้ว